คลิปนี้หลังจากที่ตาลไปเฝ้านาให้น้ากลับมาแล้วแม่นบ่ พอกลับมาแล้ว ลาวก็ซื้อแนวกินมาให้พร้อมจ้า ป้าเนาะ นั่นล่ะ ตาลก็เลยพากันกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็เลยพากันออกมาจ้ะ คือออกมาซื้อไข่ ทีแรกตาลว่าสิออกไปนาเด้ ตาลก็เลยได้พาป้ามาซื้อไข่จ้ะ พอมาซื้อไข่ไก่เสร็จแล้ว ก็เลยพากันมาแวะบ้านย่าอีหวานจ้ะ เพราะลาวสิมาแวะเอาบักนาวเนาะ ย่าน้องอีหวานลาวก็เลยว่า ว่าซั่นไปต่อยเอาอันหมากลิ้นฟ้าเพกาไปนำ ลาวก็เลยว่าซี้ ลาวก็เลยพาย่างมาจ้ะ พอย่างมาแล้วก็เลยมาเห็นต้นก็เลยสะออน ดกคักดกแน่ทุกคน ดกหลาย นั่นล่ะ พอดกเสร็จแล้วมันก็เลยว่าต่อยเอาบัดทีเนี้ย ลาวก็เลย <laughs> ป้าพินลาวก็เลยไปต่อยจ้ะ พอลาวต่อยลาวก็ต่อย ลาวว่ามาต่อยแม่ตาล ลาวก็เลยว่าซี้ ตาลก็เลยได้ไปต่อยให้ลาวจ้ะ พอต่อยแล้ว เฮาต่อยลงมาแล้วมันก็มีแต่หมากแก่จ้ะ พอป้าพินต่อยลงมามันก็มีแต่หมากแก่ ย่าน้องอีหวานก็เลยว่า เออ ซั่นนั่นต่อยเอาหมากน้อยๆน่ะ มันจะค่อยบ่แก่ โอ้ย ส่วนสิต่อยได้ทุกคน มันต่อยยากแล้วมันก็สูงพร้อม ไม้สาวมันก็บ่มีงิ่มแหม ถ้ามีงิ่มหมิ่นน่ะมันจะได้อยู่ อันนี้มันบ่มีงิ่มเลย ก็เลยแบบได้พากันฟาดเอา บางอันสูงหลายก็ต่อยยากทุกคน มื้อนั้นแดดก็ฮ้อนจ้ะ หมวกก็บ่ได้เอามา ผ้าห่อหน้าก็บ่ได้เอามา ต่อยไปได้สักพักก็ได้อยู่จ้ะ เพราะว่ามันอยู่สูงคักแล้วมันก็ต่อยยากพร้อม แล้วที่สำคัญหน่วยอ่อนมันก็บ่ค่อยหลายจ้ะ กินผู้เดียวก็บ่เบิดง่ายดอกจ้ะ แล้วก็จักว่ามักหม่องใดดอก เพกาลิ้นฟ้านี่เนาะ แต่ละจังหวัดจะเรียกบ่คือกันจ้ะ แต่ว่าทางพวกตาลจะเรียกว่าลิ้นฟ้า หรือว่าบางคนเขาก็สิเรียกว่าเพกา แล้วแต่คนเรียกจ้ะ จักว่ามักหม่องใดบุ เพกาลิ้นฟ้านี่เนาะ มันขมแหม ตาลบ่ค่อยมักปานใด แต่บางคนผู้ใหญ่เพิ่นก็มักจ้ะ เพราะว่าเวลากินกับลาบกับป่นจั่งซี้มันแซ่บ แล้วลิ้นฟ้าเพกานี่ก็มีสรรพคุณจ้ะ แล้วก็มีสรรพคุณหลายอย่างพร้อม ไม่ว่าจะเป็นช่วยขับเสมหะ แก้ไอ แก้ร้อนใน และเจริญอาหาร นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงโลหิต คอเลสเตอรอล และต่อต้านอนุมูลอิสระ สามารถใช้ส่วนต่างๆ ของต้นได้ ทั้งราก เปลือก ใบ เมล็ด และฝัก สรรพคุณและประโยชน์ของเพกาและหรือลิ้นฟ้าเนี่ยทุกคน ก็คือแก้ไข้และขับเสมหะ ช่วยบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ และแก้เสมหะจุกคอ ระบบทางเดินอาหารก็คือช่วยบำรุงธาตุ ทำให้เจริญอาหาร แก้ท้องร่วง ท้องบิด และแก้อาเจียนไม่หยุด ต้านอนุมูลอิสระและชะลอวัย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ และยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย บำรุงและป้องกัน บำรุงโลหิต ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต และช่วยเลือดเสีย ช่วยลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดได้ บำรุงสายตา ช่วยบำรุงและรักษาสายตา เพราะสรรพคุณก็จะมีประมาณนี้จ้า ต่อยเสร็จแล้วก็สิพากันกลับจ้า แล้วก็สิมาเอาไข่ที่ไปซื้อนั่นแหละทุกคน ก็ซื้อมาทั้งหมดสามแผงนั่นแหละไข่ทุกคน แต่ว่าอยู่ในใต้เบาะรถแผงหนึ่ง สองแผงนี้ลาวก็เลยถือเอาจ้า แล้วป้าลาวก็เว้ากับย่าของอีหวานนี่ล่ะจ้า แล้วพอเว้าเสร็จแล้วก็ได้พากันเดินทางกลับจ้า พอมาฮอดบ้านแล้วก็สิเอาไข่มาไว้ก่อน แล้วก็สิเอาบักนาวไว้ก่อนจ้า พอเอาของมาไว้แล้วก็สิพากันออกไปนาน้าต่อเลยจ้า เพื่อที่เราจะไปเอาไข่ผำนั่นเองทุกคน